หนูดีมาแล้วจ้า
โอ้พี่ดี เช้าเช้าอากาศดีมากเลยพี่ดีดูสิ
สระน้ำใหญ่มาก
สระว่ายน้ำใหญ่มากเลยอ่ะอุ้ยทะเลสวยมากเลยพี่ดีพระอาทิตย์กำลังขึ้น
เราไปเดินทะเลกันไหม
เออเราไปเดินเล่นทะเลกันดีกว่าป่ะพี่นาย
ครับ
ป่าไปเดินเล่นทะเลกัน สระว่ายน้ำน่าเล่นมากเลยอ่ะ
นี่นะมัน
อุ้ยอะไรอ่ะพี่ดีกลมๆตรงนั้นน่ะมีเกาะด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ย อุ้ยตรงนี้เป็นอุโมงค์เหรอพี่ดี
ใช่แล้วมันก็จะมีน้ำตกลงมา
มีลูกตกลงมาด้วย อุ้ยป๋าอยากเล่นจังเลยอ่ะอุ้ยน้ำใสมาก
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นทะเลก่อนแล้วเราค่อยมาเล่นน้ำดีไหม
ได้ได้ได้ไปทะเลดีกว่าปะ ทะเลไปทางไหนพี่นายพาไปหน่อย
ตรงนี้
ทางไหนตรงไหน พาไปหน่อยเร็ว ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น พี่ดีทะเลสวยมากเลยพี่ดี
ใช่เราลองไปเล่นน้ำกันดีไหม
เฮ้ยป๋าอยากลงเล่นน้ำแล้วว่ะ ป่าป่าไปเล่นน้ำกันดีกว่าพี่นายไป
น้ำมันได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงอะไรเหรือพี่ดี
มันเสียงแมวเลยอ่ะ
เสียงแมวเหรอ เออจริงด้วย ป้าก็ได้ยินน่ะเมียวเมียวเมียวอ่ะพี่นายพี่นายได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เมียวเมียวเมียวเฮ้ เฮ้ยพี่ดีเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงพี่ดี ที่ร้องเหมียวเหมียวอ่ะใช่ตัวนี้เปล่า นี่ไง
อันนี้มัน
ใช่ไหมพี่ดี ตัวนี้ไงที่เราเหมียวเหมียวอ่ะที่เราได้ยิน
อันนี้หมา
หมาเหรอแสดงว่ามันไม่ใช่ตัวนี้สิพี่ดี
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่ดี นี่มัน
หอยทาก
ไม่ใช่ <laughs> เหมือนหอย เฮ้ยนี่มันแมวนี่นาพี่ดี
เฮ้ย
เฮ้ยเหมียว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 
อะไร
เอ้าพูดได้ด้วยอ่ะ เหมียวครับ อันนี้แมวหรือเปล่าเนี่ย ทำไมแมวมาอยู่ที่นี่อ่ะพี่ดี
แมวหลงทางหรือเปล่า
เฮ้ยหรือว่าแมวหลงทาง ใช่ไหมแมวมีเจ้าของไหม เหมียว
อีปอี
อุ้ย เป็นอะไรอ่ะพี่ดีแมวเป็นอะไร
อี
ฮะ โอ้ยวิ่งวิ่งวนแล้ววิ่งวนแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมียวเป็นไรเดี๋ยว ปวดอีอุ้ยถ้าถ้าเป็นแมวต้องไปอือที่ไหนพี่นาย
นี่ได้หลุมแล้ว
เออนี่นี่นี่อือใส่หลุมเลย โอ้โหเดี๋ยวเออ เป็นไงโอเคไหมแมว โอเคแล้วเหมียวโอ้กบด้วยสิเป็นเหมียวเออเราต้องกบด้วย
ให้คนกบให้
เอ้ยคนกบให้ด้วย
อ่ะมาแล้ว
พี่ดี ทำไมเรามาเจอแมวหลงทางอยู่ที่นี่อ่ะ
ไม่อยู่สิ
เอ๊ะแล้วเขาไม่มีเจ้าของเหรอเนี่ย
เขาอาจจะหลงทางก็ได้แค่ลองไปถามเขาไหมว่าเขาหิวหรือเปล่า
เหมียว เหมียวหิวหรือเปล่า
หิว
เหมียวได้กินอะไรมาบ้างไหมเนี่ย ไม่ได้กินอะไรเลยอ๋อ
นี่ไงรอยเท้าเหมียวได้
จริงด้วยรอยเท้าเหมียว ถ้าอย่างนั้นน่ะเราพาเหมียวขึ้นไปนั่งเปลข้างบนก่อนไหมพี่ดี ปะจะได้หาอะไรให้เหมียวกิน มาเหมียวเหมียวเหมียว เหมียวไปนั่งเปลตรงนั้นเร็ว โอ้เหมียวชอบเล่นทรายมากเลยดูลักษณะท่าทางใช่ไหมครับเหมียวชอบเล่นทรายไหมครับ ชอบเล่นน้ำไหม น้ำก็ชอบทรายก็ชอบ
เหมียวไม่ชอบเล่นน้ำไม่ใช่เหรออันนี้มันเหมียววิเศษ
เออ เออปกติเหมียวไม่ชอบเล่นน้ำนี่นา
มีแต่หมา
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปนั่งก่อนดีกว่าป้าเดี๋ยวป้าหาอะไรให้เหมียวกิน โอ้เหมียวหิวเหรอ ท่าทางจะหิวนะเนี่ย
หนูมีของวิเศษที่สำหรับให้เหมียวกิน
มีอะไรอ่ะพี่ดี
เดินเดินเดิน
เฮ้ย นี่มัน ขนมเหมียว
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาทำให้เหมียวกินกันเลย
มันเป็น มันเป็นยังไงอะพี่ดี
ต้องลองแกะดูก่อน โอ้
โอ้พี่ดีมันเหมือนไข่กระทะเลยอะแต่ว่าเป็นไข่กระทะแมว
ใช่ เป็น รอยเท้าเหมียวกระทะแมว
รอยเท้าเหมียวกระทะแมวเหมียวชอบไหมเนี่ย ไหนเหมียวลองชิมดูนี่นี่ไหนเหมียว เหมียวลองชิมดู อืมฮะใช่ไหม ไม่ใช่
อันนี้อันนี้สูตรคนกินได้ด้วยนะ
มันต้อง คนกินได้ คนกินอาหารแมวได้เหรอพี่ดี
ใช่
โอ้โห เหมียว
แบบไม่จีนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เหมียวชอบไหม เหมียวชอบไหม
ยัง
อ๋อยังไม่เสร็จเหรอพี่ดี
นี
เหลืออะไรอีกอ่ะ
่ ผง
ผงปรุงรส
ผงชูรส
ผงชูรสไหนผงชูรสเหมียวเป็นยังไงเฮ้ยผงชูรสเหมียวทำไมมันดังปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กแบบนี้อ่ะ
มาเดี๋ยวให้คนกินด้วยนะ
มันเป็นไงใช้ได้ไหมผมพี่ดีนี่แอบชิมอาหารแมวตลอดเลยหลายคลิปแล้ว อืมเหมียวเป็นไงเหมียวโอ้เหมียวมือสั่น เหมียว นี่อย่างงี้อ่ะเคลียร์ เหมียวเอานี้เคลียร์เข้าปากเออเออ
คนกินว่าง
โอ้โหเหมียวกินใหญ่เลยพี่ดี สงสัยเหมียวจะหิว
ให้น้องนายกินก่อน
ฮะ หิวเหรอ โอ้โหคนแย่งแมวกิน อ่ะอ่ะเดี๋ยวป้าช่วยถือก่อน อ่ะพี่นายเขี่ยเข้าปาก เป็นไง อร่อยไหมเหมียว
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มโอ้เอาคนชิมนิดเดียวพอนะเดี๋ยวให้เหมียวกินต่อ
อืม
เป็นไงพี่ดีอาหารแมวเจ้านี้ อร่อยไหมเหมียวชอบใหญ่เลยดูสิทุกคน อือหืออืม
เหมียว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 
หมดตามแล้ว
โอ้กินหมดแล้วเก่งจังเลย พี่ดี พี่ดีได้ยินเสียงใครร้องเรียกไหมอ่ะร้องเรียกเหมียวเหมียวอีกแล้วอ่ะ
เจ้าของ
มีอะไรเหรอเหมียว เฮ้ย เฮ้ยพี่ดี มีใครมาวิ่งตามเหมียวอ่ะ
เจ้าของหรือเปล่า
เหมียว
เอ้า
เหมียวเหมียวฉันเองเธอ
จริงหรือเปล่าเหมียวรู้จักไหมเนี่ยรู้จักไหมครับ
เหมียวรู้จักไหม
เหมียวรู้จักไหม
ใช
รู้จักโอ้แสดงว่านี่คือเหมียวของคุณเหรอครับเนี่ย
่ ใช่ค่ะนี่เหมียวของฉันเอง
ทำไมมาหลงอยู่ทะเลอีกแล้ว
อุ้ยก็ฉันน่ะมัวเดินริมทะเลเก็บหอยเก็บปูอยู่แล้วทีนี้เจ้าเหมียวก็เดินไปไหนไม่รู้
อ๋อ
ก็หลงเข้ามาในโรงแรมที่พวกคุณพักเนี่ย
อ๋อ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้ให้อาหารแมวกินไปแล้วแมวไม่รู้จะอิ่มหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะเหมียวนะเจอเจ้าของแล้วเหมียวหลงทาง
ใช่แล้วขอบคุณมากๆนะ
โอเค
ถ้า
เฮ้ย
ถ้าไม่ได้พวกคุณนี่สงสัยจะนอนไม่หลับแน่เลย
อ๋อดีนะเนี่ยพี่ดีที่เราอ่ะเก็บเหมียวมาแล้วก็เอาอาหารให้เหมียวกินไม่งั้นเหมียวต้องแย่แน่เลย
ใช่
ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพราะว่าเหมียวก็เจอเจ้าของแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามช่องดูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีค่ะ
บ๊าย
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 บาย
บาย
บายเหมียวไปก่อนนะบ๊ายบาย